ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ผมอำพลออนทัวร์นะครับ ก็ได้มายามมาเบิ่งไอ้ ด่างคือเก่าครับ ช่วงนี้ผมใส่ติดต่อกันไอ้2-3มื้อนะครับนะ ไอ้กับแม่น้ำสายบุรี อยู่อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสคือเก่านะครับนะ มื้อนี้ก็ผมมาได้เช้าในไอ้6 โมงกว่านะครับนะ6:30ครับมื้อนี้ก็หมอกลงคือเก่านะครับ มันก็หมอกก็ลงทุกมื้อนะครับลงทุกมื้อ ครับ ถ้าฝนมาตกก็นี่ครับเป็นแบบนี้ทุกมื้อครับ อากาศเย็นสบายครับตอนเช้า อะไรก็ผมก็มาไอ้แม่น้ำสายบุรีเก่าครับบางเก่านะครับที่เก่าที่เดิมบ่ไปไสครับเนี่ย ก็เดี๋ยวครับผมใส่ไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่นะ ผมใส่ไว้ตอนเที่ยง เอ้ยตอนเช้าครับตอนเช้ามื้อวานนี่ แล้วก็มายามมาเบิ่งตอนเย็นเนาะ ก็ได้อยู่5-6 โตนะครับเนาะผมก็เอาไปไอ้เฮ็ดกินนะครับ เฮ็ดกินตอนแรกเนาะ ที่นี่ก็ผมก็ บ่ได้ไอ้ กู้นะครับก็ใส่ถิ่มไว้เลย แต่ก็มาเบิ่งมื้อเช้า มื้อนี้ครับ มื้อคืนนี่ก็ใส่ถิ่มไว้เนาะผมบ่ได้กู้เดี๋ยวมื้อนี้ มาเบิ่งครับว่าจะได้บ่ ก็นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้า ถึงว่าบ่ได้ก็บ่นะครับเพราะว่าผมมีเก็บไว้ใน เฮ็ดแห้งไว้อยู่นะครับเนาะยังเหลืออยู่ แล้วก็มีมื้อใดมื้อบ่ได้เนาะ ก็ถือว่ามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า ครับมันยามมื้อเช้าทุกมื้อก็เป็นแบบนี้นะครับ หมอกลงเต็ม ครับส่วนมากที่เป็นจังซี่ ทุกมื้อนะครับ เว้นเสียจากมื้อใดฝนตกเนาะ แต่บรรยากาศดีครับดี หมอกลงเย็นสบายครับ สุขิรินเป็นซี่ครับ ผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้มีหน่อยมากได้ในประเทศไทย คงจะมีแค่ อำเภอสุขิรินทร์อำเภอเบตง อำเภอ ไอยะเวงพวกนี้นะครับ โซนนี้แหละแต่ว่าแถวนี้มีสุขิรินทร์ว่างเดียวครับที่มี หมอกมีภูเขา มีธรรมชาติครบนะครับ มีจุดชมหมอก หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เป็นแม่น้ำต้นแม่น้ำสายบุรีนะครับน้ำใสสะอาด ไหลตลอดปีนี่ครับคงจะมีที่เดียวครับที่ว่ามีธรรมชาติครบเครื่องเนาะ ถ้าไป มักธรรมชาติอากาศดีๆ ก็ มาได้ครับที่อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสนะครับเนาะ แต่กับลองลุ้นน้ำกันบ้างครับมันจะเป็นยังไงเป็นเส้น 2 เส้นเครื่องเองครับบ่ได้คันแม่นถูกก็คือสิถูกปลาน้อยเนาะ แต่มันน้ำใสครับช่วงนี้บ่ค่อยถูกกันบ่ได้ครับมันเป็นน้ำใส ฝนบ่ตกมาหลายมื้อนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูน้ำกันครับว่ามันสิได้บ่ ครับแต่บ่ได้คิดว่าจะหนังจะกระดาษเพราะว่ามันผมมีอยู่ใน ห้องฟิตไอ้ช่องฟิตของตู้เย็นเนาะแล้วก็เฮ็ดแห้งไว้เนาะ แล้วก็ลุ้นน้ำกันครับ ครับก็ ไป ย้ำบ้างนะครับเมื่อกี้เนี่ย มื้อนี้บ่ค่อยถูกนะครับเนาะได้อยู่แต่ว่าหากบ่ค่อยหลาย นะครับ มื้อนี้บ่คุ้มค่าครับดอก เพราะว่ามันเป็นน้ำใสนะครับน้ำใสนะ จะเป็นคันเป็นน้ำใสเป็นก็สิเป็นแบบนี้ครับกับทำเลมื้อนี้ผมใส่ มันเป็นน้ำวนครับ น้ำไหลวนก็ส่วนมากเลย พวกใบไม้เนี่ย มาติดเกือบทุกด่างครับ นี่ มื้อนี้ใส่ สี่ปากเนาะ ถือมากับสี่ปาก ถือว่า ได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลายนะครับนะเพราะว่ามัน แต่ละปากเนี่ย ใบไม้ทั้งนั้นเลย เพราะว่าใบไม้มันไหลลงมาครับเพราะว่าใส่ แบบทางน้ำไหลนะครับ ใบไม้ก็เลยมาเต็มเลยมื้อเช้านี่ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซะ อันนี้ก็ได้อยู่ ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ นะครับตัวใหญ่ ตัวนี้ นะครับเห็นบ่นิดเดียวเนี่ยบ่ได้อัน ไอ้หลายนะครับไอ้ ด่าง นิดเดียวได้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่นี่ก็ได้การนะครับเนี่ย พูดถึงไอ้ บ่ได้ซื้อนะครับแต่แม่น อันนั้นก็บ่ได้ซื้อดอกคือเก่านะครับเนี่ย แต่พอได้กินอยู่ครับ อาหารก็บ่ต้องซื้อในตลาดนะ แต่ตัวนี้ก็ โอ้แต่ตัวนี้มันเฮ็ดแห้งก็กินได้ คาบหนึ่งแล้วครับนี่ กับตำบักหุ่งเนาะ นี่ครับ ก็บ่ได้ ลงแรงหยังครับใส่นิดเดียว ใส่ เลี่ยงๆกันมากครับ บ่ได้ลำบากหยังเนาะ เรื่องปากนี่ครับปากนี่ก็ได้อยู่ครับ ปากนี่ก็ยึดแต่มันเป็นปากน้อยเนาะ แต่ผมแปลกอยู่ ใส่ที่ไรก็ นี่ครับมัน จักเป็นหยังมากินได้ ใส่บ่โดนเลยครับนี่ผมว่ามันสิแม่นปู บางคนก็ว่าเป็นนากนะ นี่ครับ จะถูกกัดใส่กิน <laughs> นี่ครับถ้าเอาไว้โดนนี่เป็นสิครับถ้าเอาไว้โดนนี่ มันจะถูกกัน จักเป็นหยังมากินมันนะครับเนาะ บ่ได้เน่าเลยครับ ผมว่าน่าเป็นปู น่าเป็นปูครับ น่าเป็นปู ก็ยังเป็นธรรมชาติเนาะนี่ผม ได้ เจอ เอิ้นว่า เอิ้นอีหยังนะครับ เขาเอิ้นตะภาพเนาะตะภาพ เมื่อวานนี่มันลอยขึ้นมาไหมจันไปจังไหนคือมันคือตายมันนะครับ เป็นตะภาพ แถวนี้ตะภาพก็หลายครับ ตะภาพหลาย หรือว่าจะเป็นตะภาพเนี่ยครับเป็นไอ้กินปลาผมที่อยู่ใน ตะด่างเนาะ เป็นไปได้ครับเพราะว่าไอ้ตะภาพก็หลายครับใส่สายแม่น้ำสายบุรีแถวนี้ มีตลอดนะครับ เป็นไปได้ที่จะเป็นตะภาพเนาะ ตะภาพน้ำมันกินครับใส่ที่ไรอันถ้าใส่ไอ้ น้ำตื้นๆแบบนี้ครับ บ่เหลือครับตอนเช้ามาเนี่ยถูก มันกัด กินปลาเขาเนี่ยครับ บ่โดนนะครับ ยามมื้อเช้ามากินหลายโต นี่ครับมันตื้นดีน้ำตื้นน้ำใส มันก็เลยคิดว่า คือจะเป็นตะภาพกินเนาะ แต่ปูนี่คือผมก็บ่เคยเห็นปูเทื่อในเป็นตะภาพนะครับตะภาพมันหลาย แล้วก็น้ำใสแบบนี้นะครับ มันก็เลย บ่ค่อยถูกปลาก็เลยบ่ค่อยถูกเพราะว่ามันน่าจะเห็นไอ้ใย ไอ้ เส้นใยของ ตาข่ายตามองนะครับ ก็เลยบ่ติดนะครับเนาะ ติดอยู่ก็ติดหน่อย ครับตอนเช้าบรรยากาศ โอ้มีฮอดกบเนาะ เห็นแต่หมู่เขาว่ากลางคืนมา ยิงกบได้เป็นโล2โลครับ สิมีอีหลีดอกเพราะว่าเสียงมันฮ้องเมื่อกี้นะครับ กลางคืนนะครับ มีน้องเขามาหาการยิงกบได้เป็นโล2โลนะครับ น่าจะ ยิงเลาะไปตามห้วยว่าซั่นครับ ครับบรรยากาศตอนเช้า มี นกหลายครับนกแถวนี้ มันจะเป็นพวกนกเขานะครับนกเขา นกกาเว้า โอ้หลายนกครับ มันเป็นป่าไม้เป็นธรรมชาติมีอิหยังครบมันก็เลยนกก็เลยหลายครับนกตะปูด มื้อนี้ครับหลาย แล้วก็พวกกระรอกครับ กระรอกนี่ก็โอ้หลายครับกระรอก ผมเบิ่งแถวๆป่าแถวๆนี้ กระรอกครับ เข้าไปก็เห็นโลด เพราะว่า ชาวบ้านบ่นิยมกินสัตว์ป่า ขนาดสัตว์ไอ้ ป่าก็ยังบ่พากันหาครับเขาเจ้า น่าจะมีงานทางอื่นหลายกว่า อาจจะไปตัดยางอิหยังไปทำนองนี้ครับ ครับธรรมชาติ น้ำใสครับช่วงนี้ฝนบ่ตกครับฝนบ่ตก ไหลตลอดปีเลยครับนี่เป็นต้นน้ำแท้ๆเลยของแม่น้ำสายบุรีนะครับเนาะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าถ้าชาวบ้านเขาใช้ สารเคมี หรือว่าอะไรต่างๆนี่น้ำก็คิดว่าปลาก็คงสิบ่เหลือผมว่า ก็คือสิ ธรรมชาติก็คงสิลดน้อยลงเนาะถ้าชาวบ้านเขา ใช้สารเคมีในการทำไอ้ ฆ่าหญ้าหรือว่าทำเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแต่ว่าก็ ผมว่าก็ มันเป็นภูเขาเป็นฝนตกตลอดปีนี่ถ้าใช้ยาก็คือสิ ต้องหมดเบิดปริมาณหลายครับ เพราะว่ามันถ้าใส่ปึ๊บฝนก็ตกมา แต่ช่วงนี้ก็ใช้ยาก็บ่ค่อยหลายกะด้อผมเบิ่งนะ เป็นส่วนน้อยมากครับน้อยมาก ที่ใช้ยาในการเฮ็ดไร่เนาะเพราะมันบ่คุ้มเนาะครับหญ้ามันเกิดหลายแล้วก็ฝนตกตลอดปี ครับ น้ำ ใสครับ หินก็ น่าจะไปถ้าแม่นแถวเราเอาไปจัดสวนโอ้งามครับหินธรรมชาติ ครับสำหรับคลิปมื้อนี้ครับวันที่ 12 นะครับเนาะ 12 เมษายน 2564 ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะอันนี้ก็เวลาก็7 โมงแล้วครับ7 โมงแล้ว แต่เมฆหมอกกับแบบนี้นะครับ7 โมงก็ยัง หลายคือเก่า ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะครับ สวัสดีครับ